สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รวมศิลป์เกษตรยุคใหม่ ผมปลูกยางนาทิ้งไว้ตั้งแต่ปี 2555 ก่อนชมวิดีโอเรื่องนี้ขอเล่าที่มาหน่อยนะครับ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำเป็น วิดีโอขึ้นมานะครับ แต่มีเหตุให้ผมต้องทำครับ คือผมฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์เสด็จมาที่บ้าน แล้วพระองค์ยืนเรียกผมที่หน้าบ้าน มีใครอยู่ไหมครับ เมื่อได้ยินเสียงเรียก ผมก็แอบมองทางหน้าต่าง พอเห็นเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ผมตกใจมาก ผมรีบลงไปกราบพระองค์ท่าน แล้วพระองค์ท่านก็ตรัสว่า ในหลวงอยากเห็นสวนยางนา ที่ปลูกไว้ ช่วยพาไปดูหน่อยได้ไหม ผมตอบว่าได้ครับ ผมก็ขับรถพาพระองค์ท่าน ไปที่สวนยางนา พอถึงสวนยางนา พระองค์ลงจากรถ แล้วก็เดินถ่ายรูป ไปเรื่อยๆจนรอบสวน ระหว่างเดินชมสวน พระองค์ทรงถามผมว่า ทำไมถึงคิดปลูกยางนา ผมตอบพระองค์ว่า ผมอยากปลูกต้นไม้ เพื่อช่วยลดโลกร้อนครับ อย่างน้อยก็ได้เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพราะปัจจุบันต้นไม้มีน้อยมาก มีแต่คนตัดและทำลาย ผมเคยคิด ในบั้นปลายชีวิต ผมอยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบพอเพียงที่บ้านเกิดครับ ถึงตอนนั้นต้นไม้อาจจะโตพอที่จะนำมาใช้สอยได้ ผมเคยฝันว่าอยากมีบ้านไม้สักหลังหนึ่ง อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ แล้วพระองค์ก็ตรัสกับผมว่า ในหลวงขอความช่วยเหลืออะไรหน่อยได้ไหม ผมตอบว่าได้ครับ ในหลวงตรัสว่า ตอนนี้พสกนิกรของพระองค์กำลังเดือดร้อน เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดี แล้วยังเจอกับโรคระบาดโควิด-19 ช่วยชี้แนะการทำเกษตรแบบผสมผสานให้กับพสกนิกรของพระองค์หน่อยได้ไหม เราน่าจะเข้าใจดีกว่าชาวบ้านนะ ผมตอบพระองค์ว่าได้ครับ ผมมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือชาวบ้านอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่สามารถทำตามที่พระองค์ขอร้องได้ เนื่องจากตอนนี้ผมมีภาระหลายอย่างที่ต้องทำให้สำเร็จก่อนครับ เมื่อเสร็จภารกิจของผมแล้ว ผมจะกลับไปทำเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระองค์ครับ แล้วพระองค์ก็ตรัสว่า ไม่ได้หมายความว่าต้องกลับไปตอนนี้ เพียงแต่ช่วยทำสื่อ แนะนำวิธีการปลูกยางนา อย่างถูกต้องตามที่เราทำแล้วประสบผลสำเร็จ ทำทุกขั้นตอนลง YouTube เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับประสบนิกรของพระองค์ ในหลวงเชื่อว่าเรามีความรู้ทางด้านไอทีอยู่แล้ว น่าจะทำได้ดี ผมฝันเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พอวันที่ 1 เมษายน ปรากฏว่าเลขที่ออก ตรงกับทะเบียนรถผมเลยครับ แต่ก็ไม่ได้ซื้อ เพราะผมไม่ชอบเสี่ยงดวงทางด้านนี้ครับ แต่ความจริงที่ผมรับสั่งจากพระองค์ท่านสิครับ ผมต้องทำตามที่ให้สัญญากับพระองค์ท่านไว้ นี่แหละครับคือที่มาที่ผมต้องทำวิดีโอเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ต้องขอประทานอภัยกับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์นั่งฟังผมเล่าความฝันจนจบนะครับ ครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงของต้นยางนาที่ปลูกไว้ตั้งแต่ปี 2555 นะครับ ว่าโตขนาดไหน เดี๋ยวผมจะลองวัดเส้นรอบวงของต้นไม้ ให้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามันโตขนาดไหน เอาต้นนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดวัชพืชออกก่อนนะครับ จะได้โล่งๆมองเห็นกันชัดๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องให้ตรงกับต้นไม้ก่อนนะครับ จะได้เห็นชัดๆ น่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวขอวัดให้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับด้านนี้มองไม่เห็นตัวเลข เดี๋ยวขอกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวขอซูมเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ 70 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูง ผมไม่สามารถที่จะวัดด้วยตลับเมตรได้นะครับ คงต้องหาเครื่องมือพิเศษมาวัด ให้ชมคราวหน้า ก็แล้วกันนะครับ ถ้ากะประมาณ ด้วยสายตาน่าจะประมาณ 12-15 เมตรนะครับ ลองเปรียบเทียบกับต้นที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ ต้นนี้ แต่ก่อนเป็นที่อนุบาลต้นกล้า ที่ผมเพาะไว้ ไม่ได้ขุดออก2ต้นนะครับ ตอนนี้สูงกว่าต้นมะพร้าวนะครับ น่าจะสูงประมาณ 20 เมตรได้ครับ เพราะว่าตรงนี้ มีปุ๋ยและน้ำ อุดมสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม คลิปหน้าจะนำเสนอวิธีการปลูกต้นยางนานะครับ ปลูกอย่างไรให้รอดตาย ควรจะปลูกในระยะห่างประมาณกี่เมตร ถึงจะเหมาะสม เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ